สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สาม สิงหาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจสองก็ห้า สามก็หก สองศูนย์สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า ศูนย์หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้า สามสองหนึ่ง สามหกเก้า สองหกห้า สามสองหก จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สามหกหกสาม ห้าห้าหก สามหกหกสามเนาะ ต่อไปพิเศษ เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก สามศูนย์ สามสอง สามสาม สามหก สามเก้า เก้าสอง หกเก้าสาม สองสามเก้า สามหกสอง จับคู่ก็เก้าสอง สองเก้า สามหก หกสาม สองสองหกเนาะ ปกติ เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์สองหนึ่ง สามเจ็ดเก้า จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าสองสองเก้า ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไป วี ไอ พี สองกับห้า หกเก้า สองศูนย์สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า ห้าเก้าสอง สองห้าหก เก้าสองหก หกเก้าสาม จับคู่ก็สองห้าห้าสอง หกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหก จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แต่ละแนวทางวันนี้เราเน้นให้หกกับเก้า สามกับห้าเนาะ คลิปแนวทางอื่นๆให้ไปดูที่ช่องน้ำเพชรพารวยเด้อ ช่องนี้มันโหลดไม่ได้แล้ว อย่าลืมติดตามทางช่องน้ำเพชรพารวยนะคะ ช่องนี้โหลดนานมาก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แต่ละแนวทางให้ไปดูที่ช่องน้ำเพชรพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ